สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า ถ่ายทอดสดเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีคู่มวยทำการแล้วสดมีทั้งหมด สี่ คู่ คู่ที่หนึ่งการสดเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสาม สายดีคู่ที่หนึ่งเป็นการพบระหว่างทางด้านเจริญดวงบุญลานามวยไทยพบกับทางด้านเพชรตะวันเพชรจินดาต่อเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ คู่ที่สองการสดเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสองสายดีคู่ที่สองเป็นการพบระหว่างทางด้านโรบคอปออูดอุดรพบกับทางด้านนิติกรส่วนน้ำทานคีรีต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์คู่ที่สามการสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสพบกับทางด้านเพชรก้าอินไฟตายต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์คู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านเอกลักษณ์สอสมานกาเมนพบกับทางด้านเพชรน้ำงาม วี เค เขาใหญ่ต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยกสองสี่มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดที่เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามดูก่อนได้สมาชิกอย่าลืมนับเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ แอท พี เค สองสี่ พักยก พี เค สองสี่ การเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยกสองสี่เท่านั้น เราก็จะมาเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่ที่หนึ่งการสด เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่สามสายดีคู่ที่หนึ่งเป็นการพบระหว่างทางด้านเจริญดวงบุญรานามวยไทยพบกับทางด้านเพชรตะวันเพชรจินดาต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านเจริญดวงบุญรานามวยไทยมวยมาจากจังหวัดเชียงใหม่อายุสิบหกปีเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยบุญลานามวยไทยตัวแทนจากทางด้านภาคเหนือนะครับทางด้านเจริญดวงนะเป็นมวยถนัดขวาบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนอาวุธเนี่ยออกได้หนักได้แรงทุกลูกเดินเปิดเกมต่อยมาเตะขาฟันศอกบูสู้ดีนะวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงพอใช้ได้หัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอดสองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านคมเพชรสิทธิ์จาติกที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนทางด้านก้านระ แพ้ไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนทางด้านล้านก้าเกียรติชัยยุทธที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนฝ่ายเงินนะเป็นทางด้านเพชรตะวันเพชรจินดา อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นมวยมาจากจังหวัดลพบุรีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรจินดาจังหวัดลพบุรี ทางด้านเพชรตะวันครับเป็นมวยถนัดซ้ายครับรูปร่างสูงยาว ทรงมวยมวยฝีมือหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธครบเครื่อง ออกได้หลากหลายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายได้ออกรุนแรง จังหวะดักเตะดักแทงทำมาดี เข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้ศอกรับประชิดออกดีหัวจิตหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนทางด้านยอดพนมทวนสิทธินายกอนงที่เวทีมวยตะวันนา แล้วก็ไฟล่าสุดครับแพ้คะแนนทางด้านนิติกรส่วนน้ำทานคีรีที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นน้องครับ บูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวน เตะหนักต่อยแรงมีลูกเตะขาแรง วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจสู้ดี แต่ดูว่าความเป็นมวยจังหวะฝีมือกระดูกมวยการผ่านมวย ชื่อเสียงการผ่านมวย ดูว่าเป็นรองอยู่พอสมควรครับกนักชกด้านฝ่ายแดง ตัวแทนมาจากด้านภาคเหนือครับ เจริญดวงบุญรานามมวยไทย ถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นพี่นะครับ ชื่อเสียงการผ่านมวยดีฝ่า อายุมวยมากฝ่าประสบการณ์เวทีมีมากฝ่าครับ ประเภทมวยถนัดซ้ายรูปร่างสูงยาวจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่อง หลักเหลี่ยมสมองมวยดีจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกอ่อยรุนแรงก็นักชกด้านฝ่ายน้ำเงิน เพชรตะวันเพชรจินดา สรุปการขอวิจารณ์คู่หนึ่งการสดนะครับ ส่วนตัวเลือกชอบทางด้าน เพชรตะวันเพชรจินดาครับดูว่าถ้าไม่พลาดครับต้นๆเนี่ยสมาชิกไม่พลาดโดนนับโดนน็อกครับ หรือว่าโดนเตะขาโดนต่อยหมัดมีอาการครับดูว่าเกมระยะยาวปะทะไปแล้ว ดูทั้งจังหวะฝีมือนะครับทางด้านเพชรตะวันเนี่ย อาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายฝ่ารวดเร็วฝ่าครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีฝ่าครับความเป็นมวยเนี่ยดูดีฝ่าขอให้ชกให้รัดกุมนะครับอย่าประมาทครับเลือกอาวุธเน้นๆดูดีฝ่าแน่ครับจะเอาชนะเจริญดวงบุญรานามวยไทย เป็นแบบสนุกขาดรอยท้ายๆก็มาถึงคู่ที่สองการสดคู่ที่สองการสดเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสาม ครั้งที่สามนับสายดีคู่ที่สองเป็นการพบระหว่างทางด้านโรบคอปอูดอุดรนะครับพบกับทางด้านนิติกรส่วนน้ำทานคีรีต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ฝ่ายแดงนะครับทางด้านโรบคอปออูดอุดรหรือชื่อเก่านะครับก้องตะวันหลังพระจันทร์แกลอรี่อายุสิบแปดปีเป็นมวยมาจากจังหวัดกระบี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเดชรัตน์ทางด้านโรบคอปนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับบูสู้ดีอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกนะครับมาสอออยรุนแรง วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้ครับศอกรับชิ้นนี่ออกดีหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไซทองที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดครับ ชนะน็อกยกไฟล่าสุดครับ สมาชิกฟอร์มหลังของด้านโรบคอปเนี่ยผมจะไล่สมาชิกฟังใหม่นะครับสองไฟล่าสุดนะครับก็มีแพ้น็อกยกที่สองด้านเพชรเดินดงบาสทุ่งเขาหลวงที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไซทองที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต ส่วนฝ่ายเงินนะเป็นทางด้านนิติกรส่วนน้ำทานคีรีหรือด้านนิติกรปอเพชรศิริอายุสิบหกปีเป็นมวยมาจากจังหวัดกระบี่ครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยส่วนน้ำทานคีรีครับเป็นน้องชายทางด้านวุฒิกรส่วนน้ำทานคีรีนิติกรนะครับ ทางด้านนิติกรครับเป็นมวยถนัดซ้ายครับจังหวะฝีมือดี รูปร่างสูงยาวครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธออกได้หลากหลายมีทุกลูกครับนอกได้ในดีจังหวะดักเตะดักแทงทำดีมาซองในออกรุนแรงครับ วงในเข่ามีทุกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดมีพลิกชนะคะแนนด้านเป็กปต ปตททองทวีที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดครับพลิกชนะคะแนนด้านเพชรตะวันเพชรจินดาที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นพี่นะบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนอาวุธออกได้หลากหลายรุนแรงทุกลูกนะเตะหนักต่อยแรงวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้ครับ ชื่อเสียงการผ่านมวยดูว่าผ่านมวยดีๆมามากฝ่าครับ แต่นะครับเพิ่งมาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะไฟเนี่ยเป็นไฟแรกแล้วก็ไม่เคยชกช่วงเวลากลางวันเนี่ยมานานมากแล้วครับกนักชกด้านฝ่ายแดงโรบคอปออูดุดรของทีมงานเกียรติเพชรเนี่ย ของทีมงานทางด้านเพชรยินดีส่งเข้าประกวดครับ ในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นตัวเต็งอันดับต้นๆเลยครับทางด้านฝ่ายแดงโรบคอปออูดุดร ถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นน้องนะครับรูปร่างช่วงชกเนี่ยได้สูงได้รอยเฟนเลยครับฟอร์มการชกสี่ไฟหลังเนี่ยชนะติดต่อกันมาตลอดครับช่วงหลังเนี่ยโชว์ฟอร์มไว้ดีนะครับประเภทมวยถนัดซ้ายรูปร่างสูงยาวจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีจังหวะเตะตั้งขวางคาได้ดีหมัดศอกเนี่ยออกรุนแรงครับ วงในเข่าจังหวะดันแทงขวางแทง ทำได้ดีการยืนและปลายมั่นคงหัวจิตหัวใจสู้ดีก็นักชกด้านฝ่ายเงินครับ แล้วก็เข้ามาชกใน แล้วก็เข้ามาชกในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้สมาชิกถือว่าเป็นมวย ตัวเต็งนะครับอันดับต้นๆเหมือนกันนะครับก็นักชกด้านฝ่ายเงินนิติกรส่วนน้ำทานคีรีสรุปการขอวิจารณ์นับส่วนตัวในสมาชิกผมเลือกชอบทางด้านนักชกดาวรุ่งที่รูปร่างสูงรอยฝ่าครับรุ่งรับช่วงชกเนี่ยได้เปรียบฝ่าครับทางด้านนิติกรส่วนน้ำทานคีรีถ้าสมาชิกชอบเหมือนกันครับชอบเหมือนผมนะครับยกต้นๆเนี่ยขอให้สมาชิกใจเย็นหน่อยนะครับดูว่าทางด้านวุฒิกรเนี่ยทนลูกหนักรุ่งแรงคู่ชกได้ครับโดนหมัดไม่ออกการโดนเตะขาไม่มีสะดุ้งครับเพราะว่าทางด้านมวยทรงมวยสนัดซ้ายด้วยกันในสมาชิกถ้าตามทางมวยทรงมวยที่มวยสนัดซ้ายด้วยกันเนี่ยมวยที่เตะขาแรงๆครับอย่างด้านโรบคอปเนี่ยต้นๆเนี่ยดูว่าได้เปรียบนะจังหวะเตะขาเนี่ยดูว่าได้เปรียบนะครับแต่เกมว่าระยะยาวนะครับ มองไปทางด้านนิติกรครับรูปร่างช่วงชกได้เปรียบนะขอให้ต่อยถูกวิธีครับจังหวะเดินแทงขวางแทง ดูดีฝ่าครับ ประกอบกับบรรยากาศการเชียร์แล้วก็สภาพจิตใจนะครับแล้วก็ฟอร์มการชกช่วงหลังนิติกรเนี่ยโชว์ไว้ดีมากครับจะบทเบียดชนะนักชกรุ่นพี่อย่างด้านโรบคอปออุดรเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามการสดนะครับคู่ที่สามการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสพบกับทางด้านเพชรก้าอินไฟตายต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับฝ่ายแดงทางด้านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นมวยมาจากจังหวัดนครราชสีมาสูงหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมทางด้านสิงห์ดำนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับทรงมวยมวยฝีมืออาวุธออกได้เรา ออกได้ครบเครื่องคล่องแคล่วนับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดเก็บการบังโต้เก่งครับจังหวะเตะตั้งขวางคาทำดีแข้งหน้าออกดีมาซองเนี่ยออกรุนแรงเรียมหักเรียมเทเนี่ยทำได้ดีนะครับเข่าในปั้มรัดมัดตีดีใช้ได้นะครับหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยกสี่ด้านฉลามดำนายกเอท่าสลาที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดนับแพ้คะแนนทางด้านคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนฝ่ายเมืองทางด้านเพชรก้าอินไฟสไตล์หรือชื่อเก่าครับก็คือหยกเงินเดชเพชรสีทองอายุยี่สิบปีเป็นมวยมาจากจังหวัดบุรีรัมย์สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย เอฟ เอ กรุ๊ปทางด้านเพชรก้านะเป็นมวยถนัดขวานะรูปร่างสูงยาวทรงมวยอ่อยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธจังหวะดันแทงขวางแทงทำได้ดีนะมีลูกยัดไส้แรงปอดใหญ่ปลายแรงนะหัวจิตหัวใจสู้ดีซอกรับประชิดก็ได้ดี สองไฟล่าสุดครับก็มีชนะคะแนนทางด้านราชเดชสอเพชรจำรัดที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนด้านเพชรน้ำงาม วี เค เขาใหญ่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นพี่ครับเป็นมวยถนัดซ้ายครับจังหวะฝีมือดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดครับเก็บกันบังโต้เก่งจังหวะเตะตั้งขวางคาทำไม่ดีครับมาสออ่อยรุนแรงแต่รูปร่างช่วงชกเนี่ยเสียเปรียบนะครับแล้วก็ติดชกทรงถอยมากนะครับทรงตั้งรับเนี่ยทำให้รูปเกมเป็นตัวแพ้ง่ายนะครับก็นักชกด้านฝ่ายแดงสิงห์ดำกาแฟโฟกัส ถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นน้องนะครับรูปร่างช่วงชกเนี่ยได้สูงได้ลอยฝ่าบูสู้ดีนะครับขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเตะหนักต่อยแรงมาสออ่อยรุนแรงครับจุดเด่นมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งเก่งแข็งแรงครับจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีปอดใหญ่ปลายแรงการยืนและปลายมั่นคงกระนักชกด้านฝ่ายเงินเพชรก้าอินไฟตาย สรุปการขอวิจารณ์ครับสมาชิกมวยคู่นี้ผมเลือกชอบทางด้านนักชกที่รูปร่างช่วงชกได้สูงได้ลอยฝ่าอย่างด้านเพชรก้าอินไฟตายครับดูว่าต้นๆครับจังหวะฝีมือทางด้านเพชรก้าเนี่ยดูว่าเป็นรองนิดหน่อยครับอาวุธเนี่ยต้นๆเนี่ยดูว่าความหลากหลายของอาวุธและความรวดเร็วของอาวุธเนี่ยดูว่าทางด้านสิงห์ดำเนี่ยออกได้หลากหลายได้รวดเร็วฝ่าครับสมาชิกชอบด้านเพชรก้าเนี่ยคอยเข้าช่วงราคาสูสีหรือว่าช่วงจังหวะเป็นรองครับในยกต้นๆแต่เกมไปปลายครับบทเบียดและอาวุธแล้วขอให้ทางด้านเพชรก้าเนี่ยชกให้ถูกวิธีนะครับใช้รูปร่างช่วงชกที่ได้เปรียบครับเดินติดตัวถึงตลอดครับเดินแทงขวางแทงเดินบทเดินเบียดดูว่าโดนต่อโดนครับลูกอึดลูกทนธาตุมวยดูดีฝ่าครับแล้วก็บรรยากาศการเชียร์ทรงมวยทางมวยด้านเพชรก้าเนี่ยดูได้เปรียบนะเป็นตัวเปิดเกมนะบทเบียดแล้วจะชนะสิงห์ดำกาแฟโฟกัสเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สี่การสดคู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกนะเป็นการพบระหว่างทางด้านเอกลักษณ์สอสมานกาเมนพบกับทางด้านเพชรน้ำงาม วี เค เขาใหญ่ต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านเอกลักษณ์สอสมานกาเมน หรือด้านเอกลักษณ์ปอพีรพัฒน์อายุยี่สิบสามปีเป็นมวยมาจากจังหวัดศรีสะเกษสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอสมานกาเมนทางด้านเอกลักษณ์ครับเป็นมวยถนัดขวาครับรูปร่างสูงยาวจังหวะฝีมือดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีครับ บูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงรับศอกดักศอกสวนใช้ดีออกได้คมจังหวะดักเตะดักแทงทำไม่ดีเข่าในปั้มรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งเก่งแข็งแรงครับจังหวะดันแทงขวางแทงทำไม่ดีปอดใหญ่ปลายแรงหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดก็มีเสมอกันทางด้านเมาคีวอจักรวุฒิศึกรวมพลคนสมุยแล้วไฟล่าสุดครับชนะคะแนนทางด้านสิงห์สอโชคมีชัยที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนฝ่ายเงินทางด้านเพชรน้ำงาม วี เค เขาใหญ่ถึงด้านเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรอายุยี่สิบสองปีเป็นมวยมาจากจังหวัดขอนแก่นสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทางด้านเพชรน้ำงามนะเป็นมวยถนัดซ้ายครับรูปร่างสูงยาวจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธที่ออกได้หลากหลายมีทุกลูกครับนอกได้ในดีจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดี เตะหนักต่อยแรงครับแข้งหน้าเนี่ยออกให้ดีวงในเข่ามีทุกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดมีพลิกชนะคะแนนด้านเก้าร้านสอจอแดนระยองที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านเพชรกล้าอินไฟตายที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทมวยรุ่นพี่นะครับชื่อเสียงการผ่านมวยดีฝ่าอายุมวยมากฝ่านะครับอายุจริงมากกันนะครับดีกรีเนี่ยแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบแปดครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรง หมัดศอกอ่อยรุนแรงครับศอกดักศอกสวนก็ใช้ดีจุดเด่นมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำดี หลังจากจุดหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงในประมาณหนึ่งปีฝ่าครับกลับมาชกเวทีสี่ไฟนะครับสมาชิกถือว่าสภาพร่างกายและฟอร์มการชกก็ยังมีมาตรฐานอยู่นะครับชกอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่กนักชกด้านฝ่ายแดงเอกลักษณ์สอสมานกาเมน ถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นน้องนะฟอร์มสดสภาพร่างกายช่วงนี้ถือว่าดีเยี่ยมนะฟอร์มการชกสี่ไฟหลังสุดเนี่ยชนะติดต่อกันตลอดครับประเภทมวยถนัดซ้ายรูปร่างสูงยาวจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนอกได้ในดีจังหวะเตะตั้งขวางคาทำให้ดีเก็บกันบังโต้เก่งนับมาสอกอ่อยรุนแรงแต่พื้นฐานเดิมๆเนี่ยเป็นมวยที่การยืนและไปปลายไม่มั่นคงโดนบดโดนเบียดมียุบมีย่นและมียอมแต่ช่วงหลังเนี่ยพัฒนาการชกขึ้นมาเยอะนะครับอาวุธเยอะขึ้นและการยืนและปลายก็มั่นคงขึ้นครับและนักชกด้านฝ่ายเงินเพชรน้ำงาม วี เค เขาใหญ่สรุปการวิจารณ์คู่ที่สี่คู่เอกเนี่ยสมาชิกผมเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดสภาพร่างกายช่วงนี้ถือว่าดีเยี่ยมนะทางด้านเพชรน้ำงาม วี เค เขาใหญ่ดูว่าต้นๆครับจังหวะการออกอาวุธเนี่ยอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายได้รวดเร็วฝ่าครับจังหวะเตะตั้งขวางคาทำให้ดีฝ่าหลักเหลี่ยมสมองมวยเนี่ยดูดีฝ่าแน่ อาวุธต้นๆเนี่ยคิดว่าน่าจะออกนำไปก่อนนะครับสมาชิกเข้าไปทางด้านเพชรน้ำงามเข้าไปก่อนครับต้นๆมีราคาสมาชิกก็ลืมแต่งตัวบางทุนเกมไปปลายบทเบียดแลกอาวุธไปแล้วนะครับดูทางด้านเพชรน้ำงามนะครับถ้าเกิดเข้าวงในสู้เข่าวงในได้กดแขนไล่แขนสู้ได้นะครับและก็พยายาม ไม่ปั้มวงในมากนะครับชกในรูปเกมตัวเองที่ถนัดครับพยายามดันเตะดันแทงนะครับแล้วก็ อย่าชกติดทรงถอยมากและไม่ตั้งรับเยอะนะครับดูว่าน่าจะดีฝ่าประกอบสภาพร่างกายช่วงหลังเนี่ยดีมากนะครับแล้วก็ฟอร์ม การชกเนี่ยดีนะครับความมั่นใจเนี่ยดูดีฝ่าจะบทเบียดเอาชนะนักชกรุ่นพี่ด้านเอกลักษณ์สอสมานกาเมนเป็นแบบสนุก การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่ก็จบลงแล้วผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์เขากับมวยเด็ดติดดาวนะครับ คู่หนึ่งการสดนะสมาชิกผมเลือกชอบทางด้านเพชรตะวันเพชรจินดาครับดูว่าต้นๆเนี่ยไม่พลาดโดนนับโดนน็อกครับชกอย่าประมาทครับไปปลายเนี่ยดูดีฝ่าครับความมวยดีฝ่ามากจะชนะเจริญดวงบุญรานามวยไทยเป็นแบบสนุกขาดรอยท้ายๆคู่ที่สองการสดครับผมเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องด้านนิติกรส่วนน้ำทีหานคีรีครับ ดูว่าไปปลายเนี่ยรูปร่างช่วงชกได้เปรียบครับบทเปรียบแล้วดูดีฝ่าจะชนะโรบคอปออุดรเป็นแบบสนุกคู่ที่สามการสดผมเลือกชอบทางด้าน นักชกรุ่นน้องครับรูปร่างช่วงชกได้เปรียบด้านเพชรก้าอินไฟตายครับดูว่าต้นๆจังหวะฝีมือเป็นรองหน่อยครับไปปลายเนี่ยบทเปรียบแล้วนะครับเข่าในดูแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าจะเอาชนะสิงห์ดำกาแฟโฟกัสเป็นแบบสนุก คู่สี่การสดผมก็เลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องครับรูปร่างช่วงชกได้เปรียบจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องครับดูว่าเข้าก่อนดูได้เปรียบทางด้านเพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่ไปปลายไม่ยุบไม่ย่นดูดีฝ่าครับจะชนะเอกลักษณ์สอสมานกาเมนเป็นแบบสนุกสำหรับมวยไทยเจ็ดสีนะประจำวันอาทิตย์ที่เจ็ดธันวาคมในสมาชิกผมเลือกชอบมวยเด็ดติดตามไม้สมาชิกสองตัวนะครับคู่หนึ่งการสดเนี่ยผมเลือกชอบทางด้านเพชรตะวันเพชรจินดาครับดูว่าถ้าเกิดไม่พลาดโดนนับโดนน็อกดูดีฝ่าเยอะเลยนะสมาชิกจะชนะเจริญดวงบุญรานามวยไทยเป็นแบบสนุกขาดรอยท้ายผมเลือกชอบเพชรตะวันเพชรจินดาเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่หนึ่ง แล้วก็คู่ที่สามการสดนะครับผมเลือกชอบทางด้านเพชรก้าอินไฟตายนะผมดูว่าทรงมวยทางมวยการชกครับแล้วเข่าในไปปลายเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่านะครับบทเปรียบแล้วดูดีฝ่านะครับจะชนะสิงห์ดำกาแฟโฟกัสผมชอบทางด้านเพชรก้าอินไฟตายนะครับ เป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่สองสมาชิกอย่าลืมครับอยู่ตัวดีแต่งตัวบางทุนให้ได้สองข้างก่อนการชูมืออย่ารบจะมาดแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ